สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Midlane Channel นะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ Short News ครับอัปเดตข่าวสั้นประจำวันที่น่าสนใจกันดีกว่าครับมาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับเรอัลโซเซดัดนะครับสโมสรดังจากลาลิกาสเปนครับเตรียมทาบกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับให้ย้ายไปร่วมทีมนั่นเองครับโดยโซเซดัดนะครับมีการเปิดฉากคุยกับตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยมีรายงานออกมาว่านะครับโซเซดัดเนี่ยมีการติดต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยกำลังพิจารณาเกี่ยวกับการเจรจาเกี่ยวกับค่าตัวและก็รายละเอียดของสัญญานะครับขณะที่เอริกเทนฮากนะครับกุนซือของทีมก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้นั่นเองครับเพราะต้องการปรับปรุงแดนกลางใหม่อยู่แล้วนะครับขณะที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับเรียกได้ว่านะครับไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งมาได้เลยครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอีกทั้งนะครับประสบปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับเรียกได้ว่านะครับในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยได้ลงเล่นเพียงแค่สิบนัดในทุกรายการนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากดอนนี่ฟันเดอร์เบกแล้วครับก็ยังมีเฟร็ดอะไรพวกนี้นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นกองกลางนะครับที่กำลังจะถูกพิจารณาปล่อยออกจากทีมนั่นเองครับก่อนจะที่ จะไปดึงนะครับโซฟิยานอัมราบัตนะครับกองกลางตัวเก่งของฟิออเรนติน่าเข้ามาเสริมทีมนั่นเองครับและอีกหนึ่งข่าวต่อเนื่องนะครับต่อจากดอนนี่ฟันเดอร์เบกนั่นก็คือเฟร็ดนั่นเองครับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะพิจารณานะครับปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเองครับเนื่องจากเอริกเทนฮากนะครับกุนซือของทีมเนี่ยต้องการดึงกองกลางรายใหม่นะครับเข้ามาสู่ทีมเพื่อเรียกได้ว่าปรับปรุงนะครับยกแผงเลยทีเดียวนะครับโดยเป้าหมายล่าสุดตอนนี้น่าจะเป็นโซฟิยานอัมราบัตนะครับกองกลางตัวเก่งของทีมชาติโมร็อกโกนั่นเองครับทำให้ล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีการปรับค่าตัวของเฟร็ดนะครับจากสิบเจ็ดล้านปอนด์เนี่ยลดมาเหลือเพียงแค่สิบสองล้านปอนด์นั่นเองครับโดยก่อนหน้านี้นะครับมีทีมอย่างกาตาลาซาลายนะครับทีมดังจากตุรกีนะครับที่แสดงความต้องการนะครับกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมนะครับแต่ทว่ายังไม่สามารถตกลงค่าตัวสำหรับกองกลางรายนี้ไม่สำเร็จนั่นเองครับแต่ล่าสุดนะครับสื่ออย่างเดลิเมลครับรายงานว่ากาตาลาซาลายนะครับพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยพิจารณาอีกครั้งในไม่กี่วันข้างหน้านี้นั่นเองครับก็เรียกได้ว่านะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งรายนะครับที่เตรียมตัวย้ายทีมออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับมาที่ข่าวกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับอย่างรามุสฮอยลุนนะครับกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตานะครับที่ล่าสุดเนี่ยผ่านการตรวจร่างกายกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญาในวันพุธนี้นั่นเองครับโดยรามุสฮอยลุนนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนยูนั่นเองครับหลังทีมดังจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามารถตกลงค่าตัวกับอตาลันตานะครับได้ที่ราวๆเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ถึงแปดสิบห้าล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับโดยล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยรายงานว่าฮอยลุนนะครับได้ผ่านการตรวจร่างกายที่สนามแคริงตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เตรียมเดินทางออกจากสนามซ้อมนะครับเพื่อกลับไปที่พักนั่นเองครับโดยดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กนะครับจะเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในวันพุธที่สองนี้นะครับหลังจากสามารถตกลงเงื่อนไขและก็สัญญาส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตกลง ระหว่างสองสโมสรไปจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเซ็นสัญญากันห้าปีนะครับพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีนั่นเองครับโดยว่าที่ดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะเตรียมตัวไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมที่กำลังพรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีโอกาสประเดิมสนามต่อหน้าแฟนบอลในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในเกมอุ่นเครื่องในวันที่เสาร์ที่ห้าสิงหาคมนี้ทันทีเลยครับ ลิเวอร์พูลครับตกเป็นข่าวนะครับได้ติดต่อไปยังฟูมินิเซ่นะครับถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับอังเดครับกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีจากลีกบราซิลนะครับหลังจากถูกปฏิเสธจากเซาท์แฮมป์ตันในการขอซื้อโรเมโอราเวียนะครับในรอบที่สองนั่นเองครับโดย Sky Sports นะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนะครับได้มีการยื่นข้อเสนอรอบใหม่ให้กับเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาแล้วนะครับแต่ทว่านะครับก็ยังถูกเซาท์แฮมป์ตันนะครับปฏิเสธกลับมานะครับเนื่องจากเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยต้องการราคาที่มากถึงห้าสิบล้านปอนด์นะครับแต่ทว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนจะไม่พร้อมจ่ายนั่นเองครับทำให้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังพิจารณาทางเลือกอื่นนะครับซึ่งรวมไปถึงครับอังเดครับมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้รับโอกาสในการติดทีมชาติบราซิลเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเจ้าตัวนะครับเป็นกองกลางดาวรุ่งของฟูมินิเซ่นะครับจากลีกบราซิลนั่นเองครับโดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับฟูมินิเซ่เนี่ยกำลังลังเลที่จะขายนะครับอังเดในตอนนี้นะครับแต่พิจารณานะครับอาจจะปล่อยเขาในช่วงหน้าหนาวแทนนะครับเพื่อรั้งให้เขาเนี่ยออยู่ช่วยทีมครับสู้ศึกโกปาลิเบอร์ตาโดเรสนะครับที่เรียกได้ว่ายังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์นั่นเองครับก็เรียกได้ว่านี่ครับเป็นกองกลางดาวรุ่งนะครับโนเนมที่เรียกได้ว่านะครับอาจจะเป็น เป้าหมายดีลลับของลิเวอร์พูลก็เป็นได้นั่นเองครับปิดท้ายกันด้วยข่าวของผู้รักษาประตูอย่างดาวิดรายานะครับผู้รักษาประตูของเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ตกเป็นข่าวได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับโดยคาดการณ์กันว่าตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยพร้อมยื่นข้อเสนอนะครับราวๆสี่สิบล้านปอนด์นะครับตามความต้องการของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเพื่อให้เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยปล่อยผู้รักษาประตูรายนี้มาร่วมทีมอาร์เซนอลนั่นเองครับโดยล่าสุดนะครับตามรายงานของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเปิดเผยว่าดาวิดรายาเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับอาร์เซนอลในเงื่อนไขส่วนตัวแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การเจรจาของทั้งสองสโมสรนั่นเองครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับเข้ามากดดันมือหนึ่งอย่างอารอนแรมเดลนะครับหลังจากผู้รักษาประตูมือสองอย่างแมตต์เทอร์เนอร์นะครับเตรียมย้ายไปร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองครับโดยผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนรายนี้นะครับเหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นครับทำให้ล่าสุดนะครับเจ้าตัวเนี่ยเรียกได้ว่าด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรนะครับแต่ล่าสุดนะครับน่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับที่เป็นตัวเต็งแล้วก็เตรียมที่จะเซ็นสัญญาเจ้าตัวเนี่ยย้ายไปร่วมทีมนั่นเองครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากข้อมูลเนี่ยผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Midlane Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม